ปล่อยทหารราบเลยปล่อยเลย ฟึบเข้าไปเลยฟึบเข้าไปเลย เข้าขวาเลยเข้าขวาเลย ไอ้ ผิดฝั่งไอ้ตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นแหละไป ไป ไปจอร์เนอร์ไปเลยไปเลย ใจเย็นตัวมึงขยับแรงไป นักเรียนมา นิ่งก่อนนิ่งก่อนตัว มีนักเรียนออกมาคนหนึ่ง อย่าพึ่งนะทหารราบ ไปต่อไปต่อ
มีมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง มีมอเตอร์ไซค์ออกจากหมู่บ้านนะ
จอยเบรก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 มีมอไซค์มีมอไซค์ตัวหมอบก่อนหมอบก่อน สัตว์ใครวะ ใช่เป้าหมายเปล่าวะผู้หญิงผู้หญิงไม่ใช่ แป๊บหนึ่งตัวอย่าเพิ่งขยับ
หาไม่เจอหาอยู่เลย
กางเกงหลุดตูดอีกเอ้ยชีวิต เห็นแล้วส่งสัญญาณมาเห็นแล้วส่งสัญญาณมามือก็ได้ส่งสัญญาณมือ โอเคโอเคตัวส่งสัญญาณมือมาแล้วที่เหลือมาเลย เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
ตีไปสูงแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไม่
มีครับไม่มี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 
มา นั่งลงนั่งลงนั่งยอง
ไม่มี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 ให้นั่งเฉยๆเนี่ยให้นั่งให้นั่ง
อย่าเพิ่งใส่กุญแจลูก โอเคคุณแม่เรื่องอะไรนะอธิบาย
เดี๋ยวจะอธิบายหมายให้ฟัง
อย่าทำร้ายลูกฉันนะ
ไม่ทำร้ายอันนี้
มาจากไหนอะเขาไปทำเรื่องอะไร
สืบนครบาลคุณแม่คุณแม่อย่างนี้คุณแม่นั่ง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 ที่แหย่งนั้นก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเอา
ไม่ทำร้ายไม่มีอะไรแม่
อย่าทำร้ายอะไรลูกฉัน
เองชื่ออะไร
ชื่อดีนครับ
ชื่อดีนนะ ไปทำอะไรไว้
ไม่ได้ทำอะไรไว้ครับ เรื่องมีเรื่องของผู้หญิง ใช่ครับ
แล้วเองเป็นคน กระทำใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ทำ
ข้อหา ร่วมกันประทุษร้าย ประทุ เป็นธุระจัดหาบุคคลอายุไม่เกิน 15 ปี โดยใช้ อุบายล่อลวงใช้กำลังประทุษร้าย พรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเพื่อหากำไรหรือกระทำอนาจารกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี โดยการร่วมเพศ อวัยวะเพศ ทวารหนัก หรือช่องปาก หรือการใช้สิ่งอื่น กระทำกับอวัยวะเพศ หรือทวารหนักของผู้อื่นนะครับ
เองจะพูดอะไรก็ได้นะคำพูดหลังจากนี้นะ อาจจะถูกไปใช้บนศาลนะ มีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบ มีสิทธิ์แจ้งทนายให้ร่วมฟังการสอบปากคำนะสน.ที่เองจะถูกควบคุมเนี่ยสน.ประชาสำราญ
ครับ
นะแล้วถ้าระหว่างที่เองโดนจับเนี่ยได้รับบาดเจ็บอะไรบอกก็เจ้าหน้าที่ เข้าใจไหมเข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่แจ้งหรือยัง คนไหนคือแม่
หนูค่ะ
โอเค งั้น
นี่นะคันนี้นะ
ใช่ครับ
กระบะทองมีผ้าใบ
ใช่ครับผ้าใบกั้นครับ
โอเคโอเค มีจากลงแยกบางนาแล้วก็ขึ้นด่วนไปใช่ไหม
ใช่ครับ
รับสารภาพไหม
ผมทำครับ
ทำนะ
ใช่ครับ
ลูกผู้ชาย
ใช่ผมทำยอมรับหมดครับ แต่ผมไม่ได้ไปรับ ผมทำผมไปส่ง แต่ผมไม่ได้ไปรับมาครับใช่ครับ
จะเตือนภัยสังคมยังไง ที่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
เตือนภัยเราก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าเด็กมันอายุเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แล้วครับ ถึงจะไปนี่ได้ ถ้าเราไม่นี่เราก็อย่าไปนี่เลยนะครับ
ไม่ได้
มันไม่ดีครับ
แค่นี้อย่างเดียวไม่ได้ เราเวลาเราจะมีอะไรกับผู้หญิงอย่างลึกซึ้งเนี่ย มันต้องเป็นคนที่ผู้หญิง
เป็นแฟนเราครับ อันนี้ผมอันนี้ครับ
เข้าใจใช่ไหม
อันนี้เราผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่คนแปลกหน้า
ครับ